และจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ชี้ว่าพรบเงินกู้ สอง ล้านล้านบาทนั้นขัดรัฐธรรมนูญ ทั้งที่จะนำเงินดังกล่าวไปใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ที่สำคัญนะครับก็ถือว่าพรบดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากทั้งสองสภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงมีคำถามตามมานะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอำนาจของฝ่ายตุลาการมาก้าวก่ายอำนาจของฝ่ายบริหารหรือไม่ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นเหตุผลที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เตรียมที่จะนำไปใช้นะครับในการยื่นถอดถอนครม.ทั้งคณะด้วย เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับกับคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยกับคุณพิชิตชื่นบานตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับ คุณพิชิตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับกรณีดังกล่าวนี้นะครับสามารถที่จะนำไปสู่การถอดถอนนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงครม.ทั้งคณะตามที่พรรคประชาธิปัตย์จะใช้เป็นเหตุผลได้หรือไม่ครับคุณพิชิตครับ
เอ่อก่อนอื่นเนี่ย ก่อนจะตอบคำถามของท่านพิธีกรเนี่ยอยากก็อยากให้ผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเข้าใจก่อนว่าเมื่อวานนี้
ครับ
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาวินิจฉัยในกี่ประเด็น
ครับ
นะครับคือเขาได้วินิจฉัยเนี่ยในสองประเด็นคือ ประเด็นกระบวนการการตากฎหมายเนี่ยมันไม่มันไม่ถูกต้อง
ครับ
กับสองประเด็นต่อเนื้อหาว่าเนื้อหาของบทบัญญัติร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเนี่ยเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศเนี่ย
ครับ
มันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกเก้านะครับทีนี้ ทั้งสองประเด็นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาทำความเข้าใจง่ายๆ
ครับ
กฎหมายฉบับนี้ ก็คือเครื่องมือของฝ่ายบริหารต่อการบริหารราชการแผ่นดินที่จะนำนโยบายลงไปปฏิบัติ
อืม
ก็จะต้องมีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องมือที่ฝ่ายบริหารเนี่ยสร้างขึ้นมาว่าเอาละเราจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเนี่ยทางด้านคมนาคมขนส่งซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยก็ยอมรับว่าเราเนี่ยได้หยุดการพัฒนามาผมว่าอย่างเช่นรถไฟเนี่ย
ครับ
เอ่อเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย
อืม
ก็ตั้งแต่นั้นมาท่านก็จะเห็นทั้งตัวรถไฟเองดีก็เก่า ทั้งรางรถไฟเดี๋ยวก็ตกรางเดี๋ยวก็อะไรต่างๆถนนหนทางท่าเรือนะครับทางด้านโลจิสติกส์และเมื่อเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนประเทศเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นความจำเป็นเร่งด่วนต่อรัฐบาลที่จะสร้างเครื่องมือก็คือกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ว่าเราจะเอาเงินที่ไหนนะครับในเมื่องบประมาณแผ่นดินเนี่ยโดยปกติงบประมาณแผ่นดินเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องความต่อเนื่องในการทำงาน
ครับ
อย่างจะเห็นได้ว่าถนน ยาวร้อยกิโลเนี่ยพูดแล้วจะเห็นภาพบางทีปีนึงเนี่ยสร้างได้ห้ากิโลสิบกิโล
อืม
มันไม่สามารถทำได้ทีเดียวเพราะงบประมาณปกติเนี่ยมันเหลือใช้จ่ายในการพัฒนาเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยแต่ถ้าเราพูดถึงโครงการเนี่ยซึ่งเราเห็นว่า ผลที่ได้เนี่ย ผลตอบแทนถ้ามันเกิดขึ้นมีการพัฒนาเรื่องรถไฟความเร็วสูงวิ่งเนี่ยเมืองมันจะก็ขยายออกไป
ครับ
อัตราการเจริญเติบโตทางทางด้านเศรษฐกิจมันก็ขยายตัวขึ้น การจ้างแรงงานอะไรต่างๆที่มันจะตามมาจะเห็นได้จากว่าเมื่อวานนี้พอกฎหมายนี้ตก หุ้นทางด้านอสังหาริมทรัพย์มันก็ร่วงกันเลยแล้วมันมันเห็นกันชัดๆนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นต่อประเด็นเรื่องนี้ผมจำเป็นต้องอธิบายว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้ก็คือเครื่องมือและประการต่อมาก็คือเครื่องมือเนี่ยถามว่ามันเคยสร้างเคยมีมาก่อนไหม
อืม
รัฐบาลชุดนี้มาทำอะไรให้มันแปลกแยกจากจากเรื่องอื่นหรือเปล่า
ครับ
ก็ปรากฏว่ากฎหมายลักษณะนี้ก็มีในรัฐบาลที่แล้ว ที่เรียกว่าพรกเงินกู้ไทยเข้มแข็งกับพรบไทยเข้มแข็งต่อมาก็มาถอนออกในชั้นวุฒิสภาเนี่ยถามว่าเนื้อหาเนี่ยนะครับต่อเนื้อหาเนี่ยเขียนเหมือนกันทุกตัวหรอครับ
อืม ครับ อืม
จุดที่เถียงกันเมื่อวานเนี่ยที่วิเคราะห์กันเนี่ยที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับก็คือว่า ถ้าเราจะต้องกู้เงินรัฐบาลไหนก็แล้วแต่จะต้องกู้เงินเนี่ยไอ้รูปแบบของการจัดทำเครื่องมือเนี่ย
ครับ
มันทำได้รูปแบบอะไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตที่ดูจากข่าวศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ยังไม่เห็นคำวินิจฉัยตัวเต็มเนี่ย
ครับ อืม
คือศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้วินิจฉัยในประเด็นมาตราหนึ่งสี่สามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
ครับ
ว่าด้วยร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน
ครับ
ซึ่งร่างพระไอการกู้เงินที่ทำในรูปการตราในรูปพระราชบัญญัติเนี่ยตรวจสอบเนี่ยเอ่อเมื่อก่อนนี้ก็มีการจัดทำมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยมันมีปัญหาคือกุญแจที่ทำให้เมื่อวานเนี่ยกฎหมายตกไปคือมาเถียงกันเห็นต่างกันเรื่องคำนิยามคำว่าอะไรคือเงินแผ่นดิน
ครับ อืม
ในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ได้ออกได้ได้ตราพระราชกำหนดกับพระราชบัญญัติโดยมีข้อตรงนี้เป็นข้อสำคัญนะครับเพื่อความเข้าใจ
ครับ
มีข้อบัญญัติมีข้อบัญญัติข้อหนึ่งที่บอกว่าให้เงินกู้เนี่ยที่ได้ ที่ได้มาตามร่างพระราชบัญญัตินี้เนี่ยนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ โดยไม่ต้องนำส่งคลังตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ
ครับ
และกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง
ครับ
บทบัญญัติตรงเนี้ยก็คือเงินกู้มาเนี่ยก็ไปใช้ตามตามวัตถุประสงค์ไม่ต้องไปนำส่งคลังตาม กฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง
ครับ
ก็เลยไม่ถือเป็นเงินแผ่นดิน
ครับ
ทีนี้ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานเนี่ยไปวินิจฉัยว่าเงินแผ่นดินโดยเอาพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยตรวจเงินแผ่นดินแล้วเอาคำพยานบุคคลเนี่ยซึ่งเราเห็นหน้าเห็นตาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะพูดในทางใด
อืม
ก็มาวินิจฉัยว่าเป็นเงินของแผ่นดิน
ครับ
พอเป็นเงินของแผ่นดินมันก็เข้าล็อกมาตรารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกเก้าแหละว่าเงินของแผ่นดินจะใช้จ่ายโดยอะไร
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นความเห็นต่างกันในข้อกฎหมายเนี่ย นะครับในฐานะที่เป็นองค์กรที่ แปลความกฎหมายบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันมีปัญหาเมื่อวานนี้คือปัญหาการแปลความ
ครับ
สิ่งที่ผมต้องพูดกันอย่างนี้ก็คือเอ่อแล้วรัฐบาลที่แล้วล่ะถ้าแปลความอย่างเนี้ยไอ้พลกไทยเข้มแข็ง
ครับ
เอ่อเงินกู้ไทยเข้มแข็งที่ไปกู้มาเนี่ยมันมันไม่ตกไปด้วยหรือ
อืม
นะเพราะฉะนั้นมันมันและต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหากับฝ่ายบริหาร
ครับ
ที่จะทำเมกะโปรเจกต์เนี่ย แล้วแล้วเราเห็นว่าเราไม่ควรเอาเอกชนต่างชาติมาร่วมทุน
ครับ
เราจะทำด้วยตัวของเราเองเนี่ยเพื่อให้มันเป็นของรัฐเพื่อเกิดบริการต่อสาธารณะเนี่ยมันจะเกิดอุปสรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยนะฮะก็คือเกิดปัญหาความเห็นต่างในการแปลความข้อกฎหมาย
ครับ ครับ
ก็เลยจะนำไปสู่คำตอบที่ผมจะต้องตอบทางท่านพิธีกรและผู้ชมผู้ฟังทางบ้านก็คือว่า
ครับ
ความเห็นต่างกันในทางกฎหมายเนี่ย แล้วเมื่อศาลวินิจฉัย อย่างที่ที่ฝ่ายผู้ร้องก็คือพรรคฝ่ายค้านเนี่ยแหละก็คือสู้กันในในสภาแล้วก็แพ้เสียงก็เลยมายื่นต่อศาล
ครับ ครับ
ศาลก็วินิจฉัยให้เป็นไปตามคำร้องของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยแน่นอนแหละพรรคฝ่ายค้านเนี่ยคงจะต้องดำเนินการต่อคงจะต้องอะไรที่ยื่นได้อะไรที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีอันเป็นไปเนี่ยเขาต้องทำต่อแน่
อืม
แต่ที่อยากจะให้ผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเข้าใจก็คือคนเราเห็นต่างกันเนี่ยมันผิดตรงไหน
ครับ
ในเมื่อเครื่องมือที่เราจะสร้างมาเนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ที่มีการทำมาแล้วว่าเงินกู้เนี่ยไม่ต้องส่งคลังก็ไม่ถือเป็นเงินแผ่นดิน
อืม
แต่ถามว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ละเลยวินัยการเงินการคลังเพราะไม่ได้กู้เงินทีเดียว
ครับ
ใช้เวลากู้เนี่ยเจ็ดเอ่อทำงานเนี่ยเจ็ดปี
ครับ
แล้วถามว่าไร้การตรวจสอบไหมก็ไม่ได้ไร้การตรวจสอบแม้ไม่ได้ใช้เงินในวิธีการงบประมาณปกติ เพราะในครบรอบหนึ่งปีเนี่ยก็จะต้องเอาผลการดำเนินงานเนี่ยมาชี้แจงต่อรัฐสภา
ครับ
ว่าเช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ทำไปอย่างไรใช้บริษัทไหนไปซื้อรถไฟที่ไหนบริษัทไหนเป็นคนได้รับเหมาเรื่องรางเรื่องอะไรมันตรวจสอบแล้วก็จะมีองค์กรตรวจสอบองค์กรอิสระสตงอะไรไม่ได้ไร้การตรวจสอบนะครับ
ครับ
ยังตกอยู่ภายใต้กระบวนการตรวจสอบภายใต้กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบกฎหมายที่มีอยู่ทุกประการ
ครับ ท่านพิชิตครับขออนุญาตนะครับเนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นเรื่องของการตีความหรือว่าการแปลความของ ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งอาจจะมีการตีความที่แตกต่างกันไปนะครับทีนี้มันจะมีผลต่อในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะนำเอาคำวินิจฉัยตรงนี้ไปยื่นต่อปปช.ต่อไปหรือไม่ครับที่จะมีการถอดถอนนายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.
คือ คือประเด็นเนี่ยถ้าดูจากองค์ประกอบ ของประเด็นทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเนี่ยเขาก็เขาต้องยื่นแน่
ครับ ครับ
แต่เมื่อยื่นแล้วเนี่ยทางผมก็เชื่อว่าทางรัฐบาลทางกฤษฎีกาหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็คงจะชี้แจงแล้วประเด็นหนึ่งที่ผมก็คือต้องทำความเข้าใจก็คือไอ้ความเห็นต่างของฝ่ายตรวจสอบก็คือตุลาการเนี่ย
ครับ อืม
ในการตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายบริหารแล้วถามว่าคือถามว่ากฎหมายฉบับนี้ก็กฤษฎีกาก็เป็นคนร่างมาทุกรัฐบาลนะครับไอ้ความเห็นต่างแล้วศาลแปลความให้เป็นอย่างอื่นเนี่ยจะถือว่าเป็นความผิดแล้วถึงขั้นว่าจะนำไปสู่การถอดถอนนำไปสู่การลงโทษแซงชั่นด้วยวิธีอื่นเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยฝ่ายบริหารเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยคงจะต้องมาถามศาลก่อนเนี่ย
อืม
คือคือมันจะทำอะไรก็คงจะลำบากผมยังไม่อยากพูดถึงขั้นว่าเอ่อศาลฝ่ายตุลาการมาลิดอำนาจหรืออะไรทางฝ่ายบริหารอยู่แล้วเพราะว่าโดยสุจริตผมก็ยังเห็นว่าไอ้การตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของร่างพระราชบัญญัติเนี่ยก็รัฐธรรมนูญก็ให้อำนาจที่จะตรวจสอบ
อืม ครับ ครับ
ปัญหามันอยู่ที่หลักคิดกับการตีความครับ
ครับ ครับ
ฮะเสียดายโอกาสครับเมกะโปรเจกต์มันไม่เกิดขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจปีนี้จะทรุดฮะเพราะไม่มีการลงทุนขนาดใหญ่
เพราะฉะนั้น ครับ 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 แน่นอนว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์อย่างที่คุณพิชิตบอกไปว่าเขาจะมีการยื่นเรื่องต่อปปชแน่นอน ตรงนี้ทางฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยมีแนวการในการเตรียมการต่อสู้เรื่องของการถอดถอนยังไงบ้างครับ
ก็ขอให้ถึงเวลานั้นฮะผมคิดว่าเรามีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเพียงพอที่เราจะไปหักล้างว่าสิ่งที่ข้อกล่าวหาเนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างนั้น
ครับ ครับ
เพราะว่าข้อกล่าวหาเนี่ยเราก็ทางฝ่ายผู้ที่มีอำนาจก็ให้คำนึงด้วยว่าการรับฟังพยานหลักฐานจากพยานหลักฐานที่เป็นปฏิปักษ์ต่อทางการเมืองซึ่งกันและกันเนี่ยการให้ความเป็นธรรมก็ต้องพิจารณาดูด้วยเพราะเวลาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเวลาพรรคฝ่ายค้านยื่นอะไรรู้สึกมันจะเข้าวินเข้าเป้า
ครับ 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 <chuckles>
ตลอด มันก็ ก็ก็ขอความอำนวยความยุติธรรมนะฮะขอความยุติธรรมเพราะว่าบ้านเมืองทุกวันนี้ที่มันมีปัญหาก็คือมันโหยหาหรือเรียกร้องกันตรงนี้ครับถ้าเราสร้างหลักนิติธรรมตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่ทุกองค์กรต้องคำนึงถึงหลักนิติธรรมการไม่เลือกปฏิบัติการเสมอภาคเนี่ยแล้วผมว่าบ้านเมืองมันจะมีความสงบครับ
ครับ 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 เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ณขณะนี้พรรคฝ่ายค้านพยายามโจมตีทางรัฐบาลมาโดยตลอดก็คือบอกว่านำเรื่องของพรบกู้เงินไปโจมตีว่าเป็นการสร้างหนี้ให้กับประชาชนถึง ห้าสิบ ปี แล้วก็จะเป็นการกู้มาโกงตรงนี้ถ้าได้เข้าไปชี้แจงจริงๆก็สามารถที่จะชี้แจงได้ใช่ไหมครับ
เครื่องมือมันยังไม่ได้ใช้เลย
ครับ
ถ้าเปรียบกฎหมายเป็นเครื่องมือเนี่ยคุณคือเวลาเนี่ยถ้าเราพูดโดยความเป็นจริงเนี่ยท่านจะเห็นได้เลยว่าเวลาเนี่ยมันเป็นความต้องการของสังคมนะ
ครับ
จะเห็นได้จากว่าเมื่อกฎหมายฉบับเนี่ยไม่ผ่านเนี่ยหุ้นทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตกเลย
อืม
คือคือคุณดูกระแสตรงนี้ดิว่าแล้ว
ครับ
แล้วแล้วโฮปของของคนเนี่ยที่เขาหวังเขาหวังอยากจะนั่งรถไฟความเร็วสูงอยากจะเห็นถนนแปดเลนอยากจะเห็นการพัฒนาท่าเรืออยากเห็นความเป็นไปของประเทศเนี่ยถ้าการสะดุดหยุดอยู่ของโครงการอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเจ้าของอำนาจอธิปไตยประชาชนนะครับจะเป็นคนตัดสิน
ครับ
ต่อการกระทำของทุกองค์กร ว่าได้เอาประเทศเป็นตัวตั้งหรือไม่
ครับ
นะครับเราคงไม่กล่าวหาใครสุดท้ายประชาชนจะคนเป็นคนตัดสินครับ
ครับ อืม ครับ อีกหนึ่งกรณีละกันนะครับ กรณีที่กกต.นะครับ มีการเตรียมเอาผิดผู้สมัครพรรคเพื่อไทยนะฮะ สสที่เรียกว่าไปออกรายการผ่านทางช่อง สิบเอ็ด นะครับ โดยอ้างว่าเป็นการใช้สื่อของรัฐหาเสียง ตรงนี้จะมีผลกระทบต่อสถานภาพของผู้สมัครสสไหมครับ
คือต่อปัญหาเนี่ยมันก็มีข้อพิจารณาสองส่วน
ครับ
คือประเด็นข้อกฎหมายพระราชบัญญัติเลือกตั้งสสสวเนี่ยมาตราห้าสิบสามมาตราห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า หกสิบเนี่ยนะครับกับข้อเท็จจริงนะครับประกอบกับสิ่งที่กกตเนี่ยจะต้องคำนึงคือหลักนิติธรรม
ครับ ครับ
นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมทราบนะครับผมไม่ยืนยันว่ามีกกตบางท่านเนี่ย
ครับ
ไปใช้อำนาจบาตรใหญ่ต่อกรมประชาสัมพันธ์
อืม
นะครับแล้วมีปัญหากัน แล้วมันก็เลยปัญหาเนี่ยคือมีความไม่พอใจกับเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในในกรมประชาสัมพันธ์
ครับ
มีการเรียกเข้าไปประชุมแล้วมีการใช้คำพูดบางอย่างที่แสดงการใช้อำนาจ ต่อเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยอำนวยความสะดวก หรือช่วยประชาสัมพันธ์ต่อการจัดการเลือกตั้งอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยเราก็ ก็มีมีปัญหาอย่างนั้นแล้วเราก็เข้าใจว่าปัญหานั้นเนี่ยก็นำมาสู่การกล่าวหา
ครับ
ทีนี้มันต้องดูบริบทด้วยว่า บรรดาผู้สมัครที่ไปออกรายการเนี่ย นะครับบรรดาผู้สมัครที่ไปออกรายการเนี่ย
ครับ
ถามว่าเขาไปหาเสียงหรือเปล่า
อืม
นะ
ครับ
พรรคไปเสียค่าใช้จ่ายให้กับกรมประชาสัมพันธ์หรือเปล่า
ครับ
ผู้สมัครไปเสียค่าใช้จ่ายให้กรมประชาสัมพันธ์หรือเปล่า หรือกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาปฏิบัติราชการของเขาตามปกติ
ครับ
สิทธิเสรีภาพตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือระเบียบการ ปฏิบัติหน้าที่ของเขาเนี่ยเขาเชิญผู้สมัครคนหนึ่งไปพูดในเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับการหาเสียงให้พรรค
อืม
หาเสียงให้กับตัวเองเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ยังต้องขอความเป็นธรรมต่อทางกกต.ว่าให้ใจเย็นๆและตั้งสติว่าที่ผ่านมาเนี่ยบทบาทการทำหน้าที่ของท่านเนี่ย มันดำเนินไปโดยยึดหลักนิติธรรมหรือยัง
ครับ
ฝั่งที่ขัดขวางการเลือกตั้งของท่านเนี่ย ช่องทีวีบลูสกายท่านได้หันไปดูหรือยัง
ครับ
ช่องทีนิวท่านหันไปดูหรือยัง ว่าที่ผ่านมาที่ทำให้การจัดการเลือกตั้งไม่สำเร็จนะ
ครับ
ท่านได้ทำหน้าที่ในการดำเนินคดีต่อผู้ขัดขวางการเลือกตั้งหรือกระบวนการขัดขวางการเลือกตั้งจะทำให้การจัดการเลือกตั้งที่ท่านจะต้องมีหน้าที่อยู่ต่อไปเนี่ยมันทำให้สำเร็จได้
อืม
ผมว่าปัญหาที่จะเอาเรื่องกับผู้สมัครเนี่ย ผมว่าใจเย็นๆเถอะครับผมร้องนะผมก็เป็นคนหนึ่งอ่ะที่ไปออกเอ่อช่องสิบเอ็ด
อืม
แต่ผมก็เนื้อหาผมเนี่ยผมเป็นนักกฎหมายผมไม่เคยพูดหาเสียงให้ตัวเองหรือพรรคเลย
ครับ
ผมก็ไปพูดต่อปัญหาปัญหาหนึ่งที่มันมีบริบทเกิดขึ้นในสังคม ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เคยแสดงตัวว่าเป็นผู้สมัครบอกให้เลือกอันจะเข้าองค์ประกอบของการโฆษณาหาเสียง
ครับ
ผมว่าไปทำงานใหญ่ดีกว่านะครับขอให้องค์คณะของกกตทั้งห้าท่านเนี่ยได้โปรดให้ความเป็นธรรมหรือตั้งหลักให้ดีว่า
ครับ ครับ ครับ
ไอ้ปัญหาที่ท่านจะต้องมีหน้าที่เพื่อให้การจัดการเลือกตั้งแล้วเสร็จตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบสามเนี่ยท่านทบทวนเถอะครับว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาท่านไปแก้ปัญหาตรงนั้นก่อน
ครับ ครับ
ครับ
เรียกว่าปัญหาการเลือกตั้งก็ยังคงมีอยู่นะฮะ โดยเฉพาะปมเลือกตั้ง ยี่สิบแปด เขตเลือกตั้ง แล้วก็การเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์จะเป็นโมฆะหรือไม่ เดี๋ยวคงต้องรอลุ้นกันอีกที วันนี้ขอบพระคุณนะครับ คุณพิชิตครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ